สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า เยียะกิ๋นเสร็จละ เกือบจะ 6 โมงแล้วเจ้า วันนี้อัน ต๋ำน้ำพริกเขียด คุณพ่อไปส่องกบส่องเขียดมา ได้กบมาตั๋วนึ่ง ตั๋วน้อยเดียวเจ้า <laughs> แล้วก็ได้เขียดมา เอาไปปิ้ง แล้วก็เอามาลาบ แล้วก็ต๋ำน้ำพริกเจ้า แล้วเจ้าป้าก็ เจ้าป้าบ่กิ๋นเจ้า เจ้าป้าผัดผักคะน้า แล้วก็มีป๋าแว่นทอด น้องปิ่นปิ๊กบ้านแล้วเจ้า กี้ปากั๋นมาแอ่วแล้วรอบแล้ว มาผ่อกำแรกเจ้า วันนี้จะได้ก่อ น้ำใส ไหลอยู่ แต่บ่ฮู้จะได้ก่อนะเจ้า ฝนก็ตกไปตกมา ไปไหนก็บ่ฮู้หมดเจ้า บ่หันตกตางนี้เลย วันนี้เอาหลังใจ๊ศอกต๋าสองเส้นลงเหมือนเดิม มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า หมานๆ ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าหมาน ป๋าขาป๊อกนึ่งตั๋วเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าสไต ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า อยู่ไหนก็บ่เตื้อนะ <laughs> แล้วเวลาดึงก็หัวปูดหัวร่อนหมด โอ้ย เจ้าป้าเขย่าตกน้ำไปแล้วเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ตะเพียนทราย ป๋าแว่น แล้วก็ตะเพียนทรายตั๋วน้อยติดอยู่ตี้ตั๋วนึ่ง พอมันติดเนาะ หวันยังได้เสือ ป๋าสไตเจ้า ป๋าก็ไปไหนหมดเจ้า น้ำก็ไหลเอื่อยๆ อยู่ แทนตี้จะเต้นสดๆ อ๋อ ป๋าขาป๊อกเจ้า <coughs> ปี๋ไหนแล้งไหนจะมาอีกตั๋ว <laughs> ป๋าสลากเจ้า <laughs> เก็บป๋าแต่ตั๋วแต่ตั๋วเจ้า พ่อๆ ผ้าๆ ไปไหนหมดเจ้า มันมาเจ้า <laughs> บ่ได้หันป๋าอีก <laughs> เมินละเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยกบ แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ป๋าสลากสองตั๋วเจ้า ป๋าสลากเมืองเจ้านี่ <laughs> ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า <laughs> แย่ไปตึงวันตึงวันเจ้า วะ ป๋าหยังเจ้า วะ ป๋าสลากหลวงเจ้า กับป๋าสร้อยก๋ม ก่ำลังหาได้เป๋นตั๋วเป๋นตี๋นเจ้า <laughs> ตั๋วนี้ก็ป๋าเล็กป๋าน้อยเจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า นึกว่าบ่ได้เจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย กับป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ โอ้ ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า ถ้าตั๋วงามๆ อย่างอี้พ่องก็ยังแควน <laughs> มีแฮงยกพ่อง หมดยกแล้วก็ได้ป๋าแว่นป๋าหวีเจ้า โอ้ย โอ้ย ได้หลายตั๋วเลยเจ้า ป๋าสร้อยก๋มทั้งนั้นเลยเจ้า ต้องเขย่าออก บ่อั้นหัวมันขำ พอเฮาดึงมันก็หัวปุ๊ดหัวลอน เอ็นดูมันเจ้า ป๋าสร้อยก๋มตังนั้นเลยเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทราย ใค่หื้อออกบ่ออกก็เดี๋ยวก็หัวปุ๊ดหัวล่อนหั้น <laughs> ยอดเนี่ยดูกั๋วจะหัวปุ๊ดหัวล่อนนั่นน่ะ แล้วก็ขำดีขนาดเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าแว่นกับป๋าขาวป๊อกเจ้า อีบี้นั่นก็ลักไปอยู่ปื้นจ๋ำแหมละ แก้นน้ำต๋ายปู้นนะก้า โอ๊ย ได้ป๋าจอนทรายตั๋วหลวงเจ้า ตั๋วอันตราย นั่น ดิ้นดอด ดิ้นแดด นี่เจ้า ป๋าจอนทราย หัวมันแข็งขนาดเจ้า <laughs> นี่เจ้าหน้าต๋ามัน <laughs> มันมีหนามตวยเจ้า หนามตี้ปากมันนี่ โอ๊ย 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 สามตั๋วเจ้า ป๋าหยัง ป๋าสไต ป๋าสร้อยก๋ม แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า สองตั๋วเจ้า ตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า <laughs> บ่มีป๋าสร้อยกระโดดสักตั๋วเลยเจ้า คือแบบว่าหายแซบไปจะแต่เลยเจ้า สามตั๋วเจ้า <coughs> เปิ้นมีแฮงจานอู้เจ้า <coughs> ป๋าบ่เข้าจ๋ำ หมดแฮงเจ้า โอ้ย ตกน้ำ <coughs> มีก๋านหมดแฮงตวยเจ้า เพราะว่ามีแฮงยก บ่หันป๋ากระโดดเจ้า โอ้ ได้หลายอยู่เจ้า ต๋อนนี้ก็จะรอดแล้วเจ้า ป๋าสไตเจ้า ป๋าสไตสอง ป๋าแว่นสอง ตะเพียนทรายนึ่งเจ้า เอา เอา โอ้ย ป๋าเหี่ยวบง <laughs> มาเป๋นกู้เจ้า เหลือก้าตั๋วใหญ่ ตั๋วน้อยรอดไปเหีย เอา เอา ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าสะไตเจ้า <laughs> แล้วก็มาเต้นลง <laughs> ปิ้นจะลิ้นเอาพกหน้าไปนะเจ้า ยังหาบ่ได้อยู่นะเจ้า ตั๋วนี้มีไข่เจ้า นี่เจ้า อ้วนอุดปุดเลยเจ้า โอ้ย ต่ำอยู่นอกจ๋ำเปิ้นเจ้า ป๋าสร้อยก๋มตกไปตั๋วนึ่ง หัวจะหลุดแล้วเจ้า <laughs> อึ๊บ แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า ดียังตันได้อยู่เจ้า <laughs> ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าเหี่ยวบง ป๋าแว่น แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าเหี่ยวบงแหมละเจ้า ป๋าเหี่ยวบงกับป๋าแว่นเจ้า โอ๊ย <laughs> นึกว่าบ่ได้เจ้า ป๋าสร้อยก๋ม ช่วงนี้จะเป๋นป๋าสร้อยก๋มนักเจ้า ป๋าสร้อยก๋มขึ้น ป๋าสร้อยมนบ่ยอมขึ้นเลยเจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า มันคล้ายๆ ป๋าสร้อยมน แต่มันบ่ใจ้ป๋าสร้อยมนเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยก๋ม โอ้ย มันหยังก็เอายาก <laughs> ออกมาแล้ว เดี๋ยวหัวจะปูด ชอบเอาหัวขำนะเจ้าเนี่ย หัวขำนั่นแหละ แล้วก็ป๋าจอนเนี่ยตั๋วเจ้า ตั๋วออกยากทุกอย่างเลยเจ้า กว่าจะได้แต่ละตั๋ว เป๋นอะหยังตี้ทุลักทุเลขนาดเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อน มืดแล้วเจ้า นี่บรรยากาศในน้ำห้วย ดอยจ้องอยู่ตังบนนั่นเจ้า นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศในน้ำ <laughs> โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ช่วงนี้จะบ่ค่อยมีป๋าเลยเจ้า น้ำมันก็ขึ้นๆ ลงๆ ทีละน้อยละน้อย แล้วเวลานี้มาก็หนิม มันก็เลยบ่มีป๋า ป๋ามีอยู่เจ้า ลงไปอยู่น้ำแม่เลิกหมดเลยเจ้า น้ำเลิกๆ น้ำมะปู้นเจ้า มันเลิก บางทีก็เข้าบ่อเขา มันฉลาดขนาดนั้นเจ้า <laughs> โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านของเจ้าป้ากั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของวันนี้เจ้า วันนี้ม่วนเหลืออย่างตะวาหน่อยเจ้า <laughs> ตะวานี่บ่มีเลยเจ้า วันนี้ยังแควนหน่อย มีป๋าสร้อย แต่ว่าบ่มีป๋าสร้อยอันมนเจ้า มีแต่ป๋าสร้อยก๋ม ป๋าสร้อยข้างลาย แต่ก็ถือว่างามอยู่เจ้า ได้เกือบกิโลอยู่เจ้า นี่เจ้าป๋า ป๋าสไต ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยก๋ม วันนี้เป๋นป๋าสร้อยก๋มนักเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านต๋อนนี้เกือบ 2 ทุ่มแล้วเจ้า <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า นี่เจ้าป๋า วันนี้ก็ถือว่าโออยู่ แต่ว่ามันก็บ่มีป๋านักเหมือนกู้เตื้อเจ้า ถ้าเป๋นกู้เตื้อป๋านี่ก็ป๋าสร้อยเต้นสดๆ อะเจ้า ช่วงนี้เป๋นอะหยังตี้ป๋าสร้อยบ่ยอมล่องเลยเจ้า โอเคเจ้า ช่วงนี้หน้าฝน เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็จะได้ก็บ่ฮู้เจ้า ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า